คุดขด้านคุดขด้านเจ้แล้วก็วันนี้เจอกับน้องดากูน้องชอบให้หนวดนะคะน้องชอบไทยมัสสา น้องชอบให้นวดนังพอนวดแล้วนางจะชอบมากจะนอนให้นวดเลยค่ะน้องชอบไทยมัซซั่ง นวดเดี๋ยสิคะน้องน่ารักมากนอนให้นวดเลยไทยมา,าสัดหน้าฟินมากเลยค่ะพริมเลยค่ะไทยมา,าสัด เอาไว้ชมคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะจากน้องดากู